วันนี้เราจะไปทัศนศึกษานะครับ โอ้ย มันไปทัศนศึกษาแล้วเหรอ ดีนะนี่ ดีๆ ก็เป็นนักศึกษา จะไม่ไปอ่ะ ไปสิ โอเค งั้นขับรถไปเลยนะ แหนน ไปเลย โอ้ โอ้ย แหนน เอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้ามีทะเลอยู่ เอ้ย ทางตันแล้ว ข้างหน้ามันทางตัน เลี้ยว เลี้ยวด้านขวา ไปเลย เฮ้ย เย้ ไปเลย เดี๋ยวข้างหน้ามันมี ข้างหน้ามีทางตันนะ โอ้ ไม่นะ ไม่ เบรกสิครับ เบรกครับ เลี้ยวครับ คุณลุงครับ คุณลุง เลี้ยวครับ คุณลุงเลี้ยว ฉันบอกให้เลี้ยวไง เลี้ยว เออ โอ้ย อ้า โอ้ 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 โน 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 โอ้ย ทำไมคุณลุงไม่เลี้ยวเนี่ย ฉันบอกเลี้ยวไม่ได้ เข้าใจไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ ไม่ รถมันเลี้ยวไม่ได้ จมบึ๊บ จมบึ๊บ เออ ดูข้างหน้าสิ นั่นประตูมิติ จะบอกเลยว่าจะเข้าไปเหรอ เข้าไปสิ เออ เอ้ย ฉันขอเข้าไปประตูมิติกันนะ โอ้ ทำไมรถบัสคันนี้ โอ้ย ไม่นะ เฮ้ย อยากเข้าไปจังเลย โอ้ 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 ชิบหายแล้ว ทำไงดี เออ ช่วยด้วย เออ โอ้ จมน้ำ เออ เออ ตรงนี้ก็จะชินี่เลย ประตูมิติ อ่ะ เออ โอ้ย ฉันก็เข้าไปนะ ไอ้ โอ้ย กระดูกหักเลย เอาไป ไปประตูมิติกัน เย้ โอ้ มันอะไรก็ไม่รู้ ไปประตูมิติ ติ อี นี่ไง เข้าไปเลย โอ้ย โอ้ย ขาฉันเจ็บมาก โอ้ย โอ้ย มันเกิดนี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย รักษาก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ย นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมที่นี่มันเงียบจังเลย เอ๊ะ นี่มันอยู่ในโลกอะไรเนี่ย อยู่ในเกมอะไร โอ้ย ฉันขอซิกปืน นี่มันอะไรเนี่ย ยังมีปืนอยู่ มีปืนตกมาเหรอ รู้สึกว่า เออ ชื่ออะไรเนี่ย โอ้ นี่มันอะไรกันนี่ เดี๋ยวก่อน ทำไมรู้สึกเชือดทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้ ชิดเลือด ไอ้นั่นมันใครน่ะ โอ้ มีโจรด้วยเหรอ ทำไมโจรทำไมมาใส่หัวฟักทองอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย มันถามมาแล้ว แล้วปืนอยู่ไหน ปืนตกมาไหมนี่ อ๋อ ปืนหาย โอ้ไม่นะ เจ้าจ้า เสกปืนหน่อย ได้เลยครับ โอ้ นี่ปืน อ๋อ ปืน ไอ้สะ เจ้าโจร เขา ฉันคือตำรวจนะเว้ย นี่เนี่ย โอ้ย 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 ยิงคือไม่เป็น อ่ะ นี่ ยิง อันนี้ก็ด้วย นี่ นี่ เอา มันไม่ตาย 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 เอา มันเกาะใครนี่ ไอ้ก็ด้วย ช่วยด้วย โอ้ย ไม่ คุณรับบาดเจ็บ เสกคนนี้หน่อย ได้ครับ โอ้ เรากลายเป็นโครงกระดูกแล้ว ไม่นะ เออ ตาย โอ้ย มีชีวิตแล้ว มีชีวิตแล้วเหรอ เย้ เออ นี่มันโครงกระดูกนี่ นะ ไปโลกกันเดินนี่ นี่ ยิง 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 เออ เออ มันไม่ตาย เอ้า เออ เออ โอ้ มันก็ฝัน เฮ้ย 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 ขับรถไปให้ดี เฮ้ย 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 โอ้ ไม่ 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 นี่ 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 คุณเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ้าว ลบล้อได้ โอ้ย